เพราะนั้นอย่าไปหนีเล่นน้ำเดียวหรืออย่าไปเพื่อนถ้าจะไปไปเล่นกับใครครับ เฮ้ยไปกับเพื่อนอีกแล้วใครไม่เล่นกับเพื่อนผมบอกว่าไม่ให้เล่นกับเพื่อนดูต้องเล่นกับผู้ปกครองเข้าใจไหม ไม่ใช่ไปแอบเล่นน้ำนะครับ หนึ่งเจอน้ำห้ามกระโดด เอออย่ากระโดดเลยไม่รู้แต่นั้นลึกบางคนกระโดดลงไป ตึ้มลง ตายก็มี บางคนโดดลงไปน้ำไม่เห็นไม่เห็นพื้นนี้ลงไปตึ้มต่อตาตำตูแดงก็มี บางคนผู้หญิงลงไปตึ้มตึ้มแม่ตรงนี้ พี่ไก่ ไหน หนูยืนอยู่แบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ตายไหมไม่ใช่พวกหนูมาเมื่อกี้แหละที่ตัวเล็กแบบนี้ตัวมันนิ่งอยู่ ถ้าพวกหนูก้มลงไปแล้วกลิ้งลงไปเนี่ยเป็นไงเหม็น นะครับ เห็นไหมกินไหมเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะลูกนะเพราะนั้นไอ้ตัวที่นะครับน้ำแต่น้ำสองนิ้วเป็นต้นไปที่ปิดจมูกปิดปากได้เราก็ตายได้ใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะน้ำลึกๆไม่ใช่เฉพาะแค่น้ำสาเลยแค่นี้ก็ตายได้นะน้ำในขันก็ตายได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับเนาะ ครูจะบอกว่าจำสามคำนี้ลูกนะให้จำสามคำนี้อย่าใกล้ อย่าเก็บอย่าก้มมาพูดตามครูอย่าใกล้อย่าเก็บอย่าก้มเนี่ยสามคำอย่าใกล้เลยครับ เอออย่าเก็บอย่าก้มอย่าใกล้เลยก็คือหนึ่งอย่าใกล้แหล่งน้ำที่ลึกๆก็อย่าไปเข้าใกล้เข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าหนูมาอยากเดินปั๊บเดินปั๊บเดินตุ่มไปเลยเห็นควายเดินลงน้ำเดินตามควายไปไหมไง เดินควายไปลอยได้ไหม ควายลอยในน้ำได้ไหม ได้ดูควายเล่นน้ำได้แต่ดูตามควายไปเพราะนั้นอย่าไปใกล้นะครับสระใหญ่ๆเดี๋ยวบ้านก็อย่าไปใกล้เข้าใจไหมครับ เล็กตัวนี้ถามว่าไม่ใช่ตัวเล็ก ไหนใครเล็กสุด มาลูกไม่กินข้าวเหรออ้าวใส่ดู อยากกินน้ำจะใส่ดู อ่ะลงมาใส่ก็ลงไปลงมาตัวเล็กมา ก็ใส่ไงใส่ถึงไง ก็นั่นแหละลูกเอามามาใส่ให้ดูแล้วครูจะบอกวิธีการใส่นะครับการเลือกใส่นะไอ้ก้นมา ใครชื่อใบเตย ไหนใบเตย ไหนใบเตย ชื่อเหมือนลูกครูเลยทำไมชื่อโหลจัง อ่ะใส่ลูกใส่นะครับ ใครตัวใหญ่กว่านี้ไหมลูก มาใส่ทุกคนลูกใส่ให้ทุกคนอย่างน้อยนะหนูต้องใส่ให้เป็นนะครับเวลาเราไปเที่ยวทะเล ไปขึ้นเรือไปเที่ยว ที่เหมาะกับตัวเราพอดีกับตัวเราลูกไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กเกินไปถ้าเล็กมันจะหักถ้าใหญ่มันจะหลวมนะครับแบบนี้ไม่แนะนำนักเรียนนะครับแบบนี้เล่นน้ำได้แต่ไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นยางใช่ไหม แบบนี้มีลมถ้าไปโดนไม้
ลมแตกแล้ว
ไม้จิ้มฟันไปโดนไม้ลูกชิ้นรั่วไหม เออเป็นไงหนูลอยเลยไป จบไหม เออเหมือนกันแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็พอดีใส่
ใหม่พี่ส่งพี่ไป
ดูก่อนนะ เรา ต้องดูอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างนะครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างเห็นไหมลูกมีลูกหวีดมีที่ราดมีกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือด้านนี้ลูกตัวล่างเห็นไหม นะครับถ้านักเรียนไม่ใส่มันจะเป็นไงยกมือขึ้นลูก ดูนะครับถ้านักเรียนไม่ใส่ด้านล่างนะนักเรียนจมน้ำไปจะลึกปุ๊บ เป็นไงครับเสื้อลอยไหม แล้วเป็นจมูกไหม ตายไหมเออนี่มันจะเป็นบางคนลอยตายเพราะฉะนั้นอย่าลืมตัวนี้สำคัญบางร้านมันจะหายไปนะครับเดี๋ยวที่มันหายไปนั้น อันนี้ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวอันนั้นไม่มีนี่คือไม่ปลอดภัยหรอกอ่ายกมือขึ้น หลุดไหมครับ อันนี้หลุดไหมเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยถ้าจะไปเช่าจะไปซื้อนะครับให้ดูตัวนี้ให้ดีบางร้านไม่มีนะครับแถวสระน้ำบางทีชุดมันหายหรือเราไม่ชอบใส่มันก็จะไม่อยู่เราก็จะอันตรายเข้าใจไหมครับ ซื้อให้เรียบร้อยอันนี้ไว้กันใช่ไหม นี่
โอ้เออ
นี้เปลี่ยนชุดแล้ว อ่ะเอาใครใครอยู่ด้านหน้าแล้วยกมือขึ้นเลยอ่ะอยู่นี่ก่อนนะครับมายืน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  อ่ะที่เหลือนั่งนั่งนี่นะแต่ถ้าที่หนูใส่เองฮะลูกตุ๊กตาลูกสโนไว้เป็นยางๆใช่ไหมใส่ใส่ไปปุ๊บรั่วไหมครับอันนี้รั่วไหม อุ้ย นะนี่มันจะแข็งนะครับมันเป็นผ้ามันจะผูกเชือกไว้ด้วยมันจะไม่ลื่นแต่ถ้าหนูใส่ตัวนั้นเห็นไหมถ้าหนูใส่แบบนี้ไหมลูก นี่บางคนชอบใส่แล้วดูนะ ดูน้ำลึกตึ้ม หนูปล่อยมือไปไง อันนี้ลอยไหมครับ แล้วหนูเราไปไหนแล้ว จมไหมเออคนนั้นให้ใส่แบบนี้ นี่นี่ลูก เออใส่แบบนี้ลูกทำมันจะลอยแบบนี้ได้หรือถ้าใส่แบบนั้นแต่เราต้องผูกนี้ไว้ของแน่นนะครับนะนี่คือห่วงยางที่ นะครับ นะ โอเคจะแถว ดังให้ดังให้ดัง อ่ะแบ่งกันลูกแบ่งกัน สักก่อน เจ้าแถวยังมา อ่ะนิ่งปรบมือหนึ่งครั้ง เอาอย่างหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปลุกให้ดังกว่านี้ ปลุกใหม่อีกที ปลุกให้ดีกว่าเดิม อาหลังตึงอาเจ็บไป น้ำหนึ่งเจ็บนะปึ๊บ ตั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
มันชอบว่ายน้ำอยู่
ได้ยังได้ยังได้ยัง
เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนไง เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งเหรียญก่อน ใช้ขาเหยียบก็ได้ ใช้ขาเหยียบเหรียญไหนก็ได้เออใช้ขาเหยียบเหรียญก่อน เหยียบแล้ว
เอาได้ยังอันนี้ลงยังครับยังไม่เลย เอาน้ำได้ยังเอาน้ำได้ยังเลยน้ำเลย
เอาเลย
เร็วเร็วน้ำได้ก่อนเร็ว เก็บลงเก็บของไปฮึบเก็บไปน้ำได้
หนึ่งหนึ่งสองอ่ะเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอาเลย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  เอาเทียบคนผมตั้งลงตั้งลง